สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่อง บิวโอเล่ Channel วันนี้ขอเสนอ สอง ประเด็นร้อนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสื่ออ้างว่าผีทุ่มหนักรวบโอซิมเฮนและคิมมินแจ สตาร์ของนาโปลี ประเด็นที่ สอง ลืมความบาดหมางกรีนวูดคิดแต่งงานกับแฟนสาวคู่กรณี เพื่อเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมเมสัน กรีนวูดทางด้านฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมทุ่มเงินก้อนโต หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านปอนด์เพื่อดึงวิคเตอร์ โอซิมเฮนและคิมมินแจ สองสตาร์ของนาโปลีมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ทีมดังของอิตาลีกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นำโด่งจ่าฝูงกัลโช่เซเรียอา ในขณะที่ฟุตบอลยุโรปก็เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยจะเจอกับ เอซีมิลานสโมสรร่วมลีก จากความสำเร็จในซีซั่นนี้ทำให้นักเตะหลายคนของทีมถูกจับตามองเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในรายชื่อของโอซิมเฮนที่ถูกโยงกับทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์เผยว่าทางปีศาจแดงเตรียมงบสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านปอนด์เพื่อเสนอให้กับนาโปลีในการคว้าตัวโอซิมเฮนรวมถึงคิมมินแจ เซนเตอร์จอมแกร่ง โดยมีรายงานว่ามีการส่งแมวมองติดตามดูผลงาน คาดกันว่าค่าตัวของโอซิมเฮนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ที่เหลือจะเป็นส่วนของเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเกาหลีใต้ที่มีรายงานว่าค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านปอนด์และจะมีผลอยู่ สอง สัปดาห์ ส่วนประเด็นที่ สอง เมสัน กรีนวูดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนที่จะแต่งงานกับแฮร์ริเอต ร็อบสัน แฟนสาวของเขาตามรายงานของเดอะซันสื่ออังกฤษ เมื่อช่วงต้นปีก่อน ร็อบสันเคยกล่าวหากรีนวูดว่าทำร้ายร่างกายเธอ บังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์กับเขาจนกลายเป็นข่าวใหญ่โต โดยกรีนวูดถึงขั้นโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัว และถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสั่งพักงานยาวเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ร็อบสันกับกรีนวูดกลับมาคบกันเมื่อช่วงต้นปีนี้ ขณะที่ศาลตัดสินให้กรีนวูดพ้นผิดจากข้อหาไปแล้ว เพียงแต่สาเหตุเป็นเพราะพยานหลายคนไม่ให้ความร่วมมือในการพิจารณาคดี ไม่ใช่เพราะหลักฐานมันบอกว่ากรีนวูดเป็นผู้บริสุทธิ์ กระทั่งล่าสุดเดอะซันก็แฉว่ากรีนวูดกับร็อบสันคิดที่จะแต่งงานกัน และฝั่งชายก็แจ้งเรื่องนี้ให้กับครอบครัวรู้แล้ว โดยที่จริงตอนนี้ร็อบสันก็กำลังตั้งท้องของทั้งคู่อยู่ ซึ่งกำหนดการคลอดก็น่าจะมีขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้ไม่กี่วันมีการจับภาพได้ว่าเมสัน กรีนวูดและร็อบสันเดินทางไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนด้วย แต่ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าพวกเขาไปทำอะไรกัน ครับสำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็จะทุ่มเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านปอนด์นะครับ เพื่อดึงตัววิคเตอร์ โอซิมเฮนและกองหลังอย่างคิมมินแจ สตาร์ของนาโปลีนะครับ มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ